โอ้สาย
ไม่สวยอย่างนี้
ละงูกับละงู
เออ
เอียง
สวยๆเลย มื้อนี้สิกินแกงเห็ดดิน เห็นจ้าได้จับได้บายน้ำเพิ่นเนี่ย
นี่นะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็
13
13 <laughs> พอกันในเสาร์ของวันที่13ค่ะ สาวนางพาเขาป่าเขาแต่ป่าแถวบ้านค่ะมื้อนี้มาบ้านน้องเมฆค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าสาวนางสิได้เฮ็ดหยังนำกัน แต่ว่าสาวนางพอดอกแรกแหกหมานแล้วค่ะ
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
นี่ นี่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 โอ้ขาโกน
ขา
ขาโกนเฉยๆกินได้ <laughs> หาอีกกันจ้า
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
ฝนตกขนาดครับ
ตัดขาให้เรียบร้อย โอ้สวยแฮะ ขาสั่นเนาะเจ้ากระเด็น <laughs> ถ้าไปเนาะ
เห็ดฝนตก เปื้อนขนาด
เปื่อนขนาด พอดีเลยเนาะ
ไง
แกงแสบเด้อจ้ะ
เอาอยู่บ่เนาะ
บ่บ่เอา
เอาอยู่บ่น่าเฮ็ดนะ
ไป
ตรงน้ำฝนนะ
เออเอาเอาเอา เอา ตรงไหนอีหลีเลยนั่น
เฮ็ดตรงน้ำฝน
ตรงน้ำฝนสมซื่ออีหลี เอาอยู่เอาอยู่มีคนสิกินอยู่ เฮ็ดทาน เฮ็ดทาน
ใช่ล่ะ มันก็ออกนำกัน
ออกน้ำกัน เก็บคือเก่า ใช่ล่ะมีอีกบ่ เฮ็ดละกระตาโอเค เห็นเฮ็ด โอ้ยสวยแฮะ โอ้ย เอากระตาข่อยคือมียักษ์ใหญ่
ขาสั่นขนาดครับปลานี่
จนได้กีมเอาเป็นเฮ็ดปวก
มาลุยเด้อ ตูมเพิ่น
พูดแม่เฮ็ดแล้วเฮ็ดอันนี้ อุ้งนี่ แม่
แม่นอยู่โอ้ยพี่ ต้องงามเลยนี่
หายากคือกัน
นี่ดอกนึงนี่ พี่ มันกินได้บ่เฮ็ดตัวนี้
ได้บ่
เดี๋ยวเบิ่ง แตกเลย
ได้
เปื้อนขนาด
นี่ไหม
เสียดายเด้จ้ะเถาบูด แม่กิน
ลุยนะ
สวยงาม อยากกินเห็ดลังเลนี่ก็ยากยากเด้จ้ะ ไม่ได้หาง่ายๆเด้อ ปีนี้เห็ดคือเป็นจังซี่ บ่ผุเลย สนางบ่ทันพอเห็ดดินข้างล่างผุเลยจ้ะ ปกติเพิ่น
คุณบ่
เอาคนละทางบ่ ปกติเพิ่นผุหรือเพิ่นกำลังออกว่า สนางสิไปแกงแซ่บๆ
ตัวนี้ก็
นะเฮ็ดก่อน
ใช่นะ
ดม
เดี๋ยวให้ตัวลัง
อันนี้บ่เอาดอก เห็นหนูแม่นอีหลีตัวนี้
เป็นสอง
เท่าไหร่ เพ่เพ่เพ่ โน่น
โอ้ยมัน แม่งกิน
ตูมตูม
คุณบ่ เดี๋ยว
เกือบเหยียบดอกนี่ห้วย นี่ นี่คนบ่เห็นเลยนี่
โอ้ข้างหลัง
ที่แกงหอม
กินไหนมั้ง คือว่าแล้วเฮาคนบ่มักเลยครับ ดอกเหลืองกินบ่ได้บ่
โอ้เปื่อยนะ
เปื่อย
บ่ดอก
เดี๋ยวคืออยู่เลือกแท้
ได้ละ
เท่าบ้า
แต่ดอกไม่ได้เลย
เปื่อยเบิด
ถือฝน ต้นนี้นั่น แกงแสบเด้อนี่เนี่ย
อันนี้ บ่ได้ตัวนะ ได้อยู่บ่
ได้ได้อันนี้
บ่
หอมดีแฮะ
มีสองดอกครับ
มีสองดอก ได้ดอกหนึ่ง
โอ้ดูนะ
สวยๆเลย นี่ จังสีจังบ่อมน้ำ โอ้ยสวยแฮงจ้า
ผมขาวหลาย
สวยเลยจ้า คือสวยแท้ มื้อนี้สิกินแกงเห็ดดิน
เห็ดดินเนาะ
จ้า
เห็ดดินทั่วไป
มันออกเป็นแถวเป็นแถว
กำลังเห็น
กำลังเห็นจ้าได้จับได้บายน้ำเพิ่นนะจ้า แกงได้แล้วมื้อแลง
งามครับ
สวยแฮง
ผึ่งขาวครับ
เออ
เอียงกันนะ
หมดอยู่ดอก ดอกเดียวครับแต่ละดอกสวยแฮง
เอาลง
นี่
นี่ป่ะ จูมครับหลังเขียว
หลังเขียวจ้า
แข็งอยู่นี่
แข็งอยู่จ้ากัน น้ำอ้อยจ้าแกงแสบได้เนี่ย ให้ละโงกแค่จ้า
เป็นยังไงนะ
ออกตั้งขางจ้า เอา งัดก็น่านี่ อุ้ยคือเป็นจังสิ เฮ็ดลังแหล่จ้า ออกท่าได้เจ้านางก็เอาคือเก่า
ละโงกครับ
อุ้ย ทำไมสวยอย่างนี้
ละโงกกับละโงกก่อน
ละโงกกับละโงกละ เดี๋ยวสักพาเบิ่งตัวนี้ละโงกแท้อยู่นี่ แท้อยู่
คือบ่กลมคือบ่อันนี้เลยล่ะ
ระงาก
ระงากครับ
ระงากเด้อจ้านี่ระงากเด้อจ้า
บ่มีขาบ่มีดอก
บ่มีหยังเลยจ้าสิเป็นแว่นเลยเหลือแต่ดอกน้อยๆนี่ นี่
ขาก็บ่มีครับดอกก็บ่มีนี่ครับสังเกตเบิ่งครับนี่ ระงากครับ
เฮ็ดหน้าหวานได้นี่ อันนี้เฮ็ดหน้าหวาน พี่เฮ็ด สวยแฮง
งามครับ
นี่ละของแกงแซ่บ
เสร็จแล้วนะดอกนี้
จังไดจังสิ จนบ่เสือเว้ย
ละโงกแคะ
แคะบ่น้ำ
ละโงกไฟไหม้เนาะ
ออกผู้เดียว
นี่จะปวกเห็ดดินครับ
โอ้แปลกเลยตัวนี้
ปลาลางน้ำบาน
จ้า อุ้ยขา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว คือดอกนะดอกใหญ่ดีแท้
ดอกใหญ่ขนาดนั้น
นี่สวย
สวยขนาดนี้
ไม่ดอก สวยจัง อู้ขา สามดอกก็แกงอิ่มนะ
เอานะ
นี่อย่างสวยเลย ท้องยังขาวอยู่จ้า นี่จังสีจังเก็บนี่แดงแดง แซ่บ แกงนี่หอม สุกก็หอมเลยเห็ดอุ่นหน่อย
เอียงล่ะ
อมน้ำ อมน้ำแห้ง ตัวนี้บ่อมจ้า
เนาะเสือปะเนาะ
จ้าตัวนี้อมน้ำเอาไว้นี่ละ เล็ดตัวนี้
เป็นยังไงนะ
เห็ดหนาวว่างจ้า
เป็นยังนะ
เห็ดเผิ่งนิดหน่อยจ้าโอ้บ่ทันเถาเลย
จะไปได้รสชาติ
แซ่บอยู่จ้า แต่ผู้มัก
พอกินนะ
พอกินอยู่จ้า
ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วครับ ฝนตกบ่เศร้าจ้าเสือ เดี๋ยวนางผลงาน
หนาวแห้งค่ะ
ผลงาน
หนาวมาก
หนาวๆสั่นๆครับมื้อนี้
จ้า
สวยงามคือเก่าเนาะ
ได้สวยงามคือเก่าจ้ามื้อนี้ทั้งดอกตูมดอกบานได้สารพัดเห็ดเลยค่ะ
เป็นเห็ดดินทั่วไปเนาะ
จ้า
เห็ดละโงกก็สองสามดอก อยู่ทั้งลุมคุณครับเห็ดละโงกก็เรียน
โอ้ยหนาว
สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่มีใหญ่ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน มื้อหน้าพบกันใหม่ครับผม
พบกันคลิปหน้าจ้า